สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์นะคะ วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อโชคดีครั้งใหญ่ใน เก้า วันนี้ของชาวราศีมีน ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลยนะ ถือว่าคุณโชคดีมากๆที่เปิดมาเจอคลิปนี้นะคะ มารับพลังบวกดีๆกลับไปด้วยกัน แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง คำทำนายอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ก็รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ฟังเป็นแนวทางก็พอนะคะ ชีวิตจะดีจะร้ายอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะคะ โชคดีครั้งใหญ่ของชาวราศีมีนจะเป็นเรื่องอะไรนะ เดี๋ยวเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ก็ขอย้ำนะคะ ว่าขอให้รับฟังอย่างมีสติ นะอย่าไปงมงาย เพราะว่าเป็นดวงโดยรวมนะคะ ชีวิตจะดีจะร้ายก็อยู่ที่การกระทำของตัวเราเองนะ ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะคะ ใบแรกเก้าถ้วย หกไม้เท้านะคะ Hermit ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีมากๆ อัศวินดาบ Ace of Cups นะคะ แล้วก็เป็นไพ่ใบพิเศษ อัศวินถือเหรียญ High Priestess Page of Pentacles แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะ Strength เป็น ดวงชะตานะคะที่จะ มีความสุขสบายเพิ่มมากขึ้นนะคะนะไพ่เก้าถ้วย มีความสุขสบายในเรื่องของความเป็นอยู่ เป็นช่วงที่คุณจะสามารถยกระดับนะคะฐานะความเป็นอยู่ให้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นก็ได้นะจากความเพียรพยายามจากความขยันของคุณเอง ที่ตอนนี้มันกำลังสำลิดผลแล้วนะคะนะความขยันทำงานของคุณนี่แหละ ที่จะทำให้คุณมีความเป็นอยู่ที่ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้น มันก็ต้องเหนื่อยก่อนที่จะสุขสบายทั้งนั้นนะคะ ดังนั้นนะหากใครตอนนี้ที่ทำงานเหนื่อยมีปัญหาอุปสรรคนานับประการนะคะ นับจากนี้ชีวิตของคุณก็จะค่อยๆดีขึ้นนะดวงชะตากำลังพุ่งทะยานไปสู่สิ่งที่มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ เป็นช่วงที่คุณจะสามารถใช้ชีวิตในแบบที่คุณอยากเป็น อยากกินอะไรก็ได้กิน อยากใช้ชีวิตแบบไหนก็ได้ใช้ไปในอย่างที่คุณต้องการนะคะนะเป็นช่วงที่อาจจะมีนะคะความสุขเกิดขึ้นนะกับชาวราศีมีน หรือเรื่องที่มันหนักอกหนักใจต่างๆเรื่องที่คุณกังวลใจมันกำลังคลี่คลายในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะสิ่งเลวร้ายต่างๆสิ่งที่มันไม่ดีมันกำลังหลุดพ้นนะไปจากชีวิตของเราแล้วนับจากนี้จะมีแต่ความสุขความอิ่มเอมใจเกิดขึ้นกับชาวราศีมีนอย่างแน่นอนนะคะเป็นดวงชะตาที่พลิกฟื้นนะพลิกจากร้ายกลายเป็นดีชีวิตจากที่แย่ๆอยู่ก็จะดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะมีความสำเร็จนะมีชัยชนะเกิดขึ้นกับชาวราศีมีนด้วยหากคุณ กำลังทำการแข่งขันในเรื่องอะไรก็ตามแต่นะคะอาจจะแข่งขันกันสร้างผลงานแข่งขันสอบเข้าทำงานสอบเข้าเรียนนะหรือแข่งขันเกี่ยวกับการประมูลงานอะไรต่างๆก็จะได้รับชัยชนะนะคะนะความสำเร็จมันก็จะเป็นของคุณนะแข่งขันอะไรก็จะได้รับชัยชนะแทบจะทุกเรื่องทุกทิศทุกทางเลยทีเดียวแต่มันก็เกิดจากการที่เราหมั่นฝึกฝนนะมีความมานะพยายามด้วยนะคะความสำเร็จมันก็จะเกิดขึ้นกับคุณนะถ้าคุณขี้เกียจไม่ขยันหมั่นเพียรไม่ฝึกซ้อมนะคะนะความสำเร็จมากมายมันก็จะไม่เกิดขึ้นรวมถึงเป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องเรียนรู้อะไรใหม่ๆด้วยนะคะเรียนรู้ในสิ่งที่มันแปลกใหม่เป็นสิ่งที่มันอาจจะมีความท้าทายมากขึ้นยากขึ้นนะคะชีวิตของคุณน่ะมันกำลังเติบโตนะการเติบโตมันก็ต้องอ่าน้อมรับกับความกดดันกับความคาดหวังหรือสิ่งที่มันท้าทายเพิ่มมากขึ้นมันก็จะมีเรื่องราวใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของคุณอยู่ที่คุณว่าคุณจะสามารถเรียนรู้กับมันนะปรับตัวปรับตัวกับสิ่งนั้นอย่างไรนะคะและเชื่อเลยว่านะคุณก็จะสามารถ เข้าใจนะกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นแล้วก็น้อมรับสิ่งดีๆมากมายที่จะเข้ามาหาคุณนะคะหากคุณกำลังมีปัญหานะคะชีวิตติดขัดนะหาทางออกอะไรไม่ได้ก็จะมีผู้รู้ผู้มีประสบการณ์ที่จะมาคอยชี้แนะมาคอย ชี้นำทางให้คุณได้พบเจอทางออกนะคะหรือคุณอาจจะ สามารถที่จะคิดถึงวิธีการแก้ไขปัญหาได้อย่างทันท่วงทีในยามที่คุณขัดสนอยู่ก็ได้นะคะคนเราบางทีถ้ามันอยู่ในสถานะของ หลังชนฝานะหมาจนตอกสุดท้ายแล้วอ่ะเราก็หาทางเอาตัวรอดได้ทุกครั้งไปอย่าคิดว่าชีวิตไม่มีทางออกมันมีทางออกเสมอเพียงแต่ว่าคุณจะสู้หรือเปล่านะคุณจะมีสติที่จะมองเห็นทางแก้ไขนั้นหรือไม่นะคะสตินี่แหละที่จะนำพาเราให้ผ่านพ้นสิ่งเลวร้ายต่างๆไปได้นะคะสิ่งที่ไพ่อยากจะเตือนนะก็คือ การใช้อารมณ์นะคะช่วงนี้อารมณ์ก็ค่อนข้างแปรปรวนขึ้นลงง่ายบางทีก็อาจจะเผลอทำอะไรแบบ หุนหันพลันแล่นขาดสติในบางเรื่องตรงนี้ต้องระมัดระวังด้วย ชีวิตของคนชีวิตของคนเรา มันจะดีจะร้ายบางทีมันก็อยู่ที่อารมณ์การกระทำของตัวเราด้วย ถ้าเรากำลังรู้สึกว่าอารมณ์ของเราเริ่มที่จะร้อนแล้วนะคะนะมีความหงุดหงิดเกิดขึ้น ก็พยายามดึงสติตัวเองกลับมาให้ได้ บนโลกใบนี้มันก็มีบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่สามารถจะได้ดั่งใจเราไปสักทุกเรื่อง บางเรื่องต้องปล่อยวางไปบ้างนะคะ หรือบางเรื่องก็ต้องปล่อยให้มันหายไปนะ บางทีเราไปยึดติดยึดติดกับวัตถุ ยึดติดกับบุคคลมากเกินไป มันจะอาจจะทำให้เราเป็นทุกข์ได้นะ บางสิ่งบางอย่างก็ปล่อยมันไปนะคะ เพื่อที่เราจะได้มีความสุขที่ไม่ต้องไปยึดติดกับสิ่งนั้น และเชื่อเลยว่ามันจะมีสิ่งใหม่ที่มันดีมากกว่านะคะ ดีเลิศมากกว่าเข้ามาหาคุณได้อย่างแน่นอนนะคะนะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะมีความสุขจริงๆด้วยนะคะ เพราะว่ามีไพ่ Ace of Cups มีข่าวดีนะมีความโชคดีเกี่ยวกับเรื่องของความรู้สึกดีๆที่คุณจะได้รับ อาจจะเป็นคนรอบตัวที่ดูจะช่วยเหลือคุณดี ใจดีกับคุณมากขึ้นนะศัตรูหมู่มารทั้งหลายคนที่คิดไม่ดีกับเรา ก็จะกลับกลายมาเป็นมิตรนะคะ มาเป็นคนที่คอย support เรา มาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันก็ได้ รวมถึงมีความโดดเด่นในเรื่องของความรักด้วยนะ คนโสดมีโอกาสหายโสดสูงมากๆเลย จะมีคนเข้ามามอบความรู้สึกดีๆให้กับเรานะ จะจะไปจีบใครเขาคนนั้นก็เปิดใจนะ พร้อมใจที่จะคุยกับเรานะคะ จีบใครก็ติดนะคะนะ ก็เป็นช่วงที่ความรักดูสดใสดีมากๆ มีเกณฑ์ที่จะหายโสดสูงเลยทีเดียวนะคะ หรือถ้าความรักคนมีคู่ก็เป็นช่วงที่จะสามารถเติมเต็มให้กันและกันดีมากๆนะ เป็นช่วงที่คุณสองคนก็ฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาต่างๆมาได้ นับจากนี้นะก็จะมีแต่ความสุขความสมหวัง ปัญหาที่เคยมีต่อกันก็จะค่อยๆคลี่คลายในทางที่ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็จะเป็นความโชคดีเกี่ยวกับเรื่องของความรักที่จะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกมีความสุข รู้สึกอิ่มเอมใจนะคะ ได้เจอรักแท้นะ ได้เจอคนที่มีบุญสัมพันธ์กับเรานะ ได้เจอคู่ที่จะมาช่วย support นะคะ เป็นเหมือนคู่บุญคู่บารมีที่จะเสริมดวงซึ่งกันและกันดีมากๆนะคะนะ โดดเด่นจริงๆในเรื่องของความรักความรู้สึกที่ดี หรืออาจจะหมายถึงคนในครอบครัวก็ได้ที่คอยให้กำลังใจ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามพวกเขาเหล่านั้น ก็จะคอย support คุณให้กำลังใจคุณความโชคดีอ่ะบางทีมันก็อยู่ใกล้ตัวคุณ คุณโชคดีที่มีครอบครัวที่คอย support นะคะ คอยอ่าเป็นเบื้องหลังความสำเร็จให้คุณมากมายเลยทีเดียว บางทีคนเราการจะขับเคลื่อนไปข้างหน้า ก็ต้องขับเคลื่อนด้วยกำลังใจ จากตัวของคุณเองจากคนรอบตัวนี่แหละนะคะที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จมากมายเลยทีเดียวเรื่องของการเงินก็โดดเด่นนะคะเนี่ยการเงินค่อนข้างสะพัดดีมากๆเป็นช่วงที่คุณจะสามารถทำเงินได้เพิ่มมากขึ้นนะช่วงนี้หยิบจับอะไรก็ดูจะเป็นเงินเป็นทองไปซะหมดอาจจะมีการลงทุนอะไรใหม่ๆที่จะก่อให้เกิดกำไรนะคะก่อเกิดผลตอบแทนที่ดีในอนาคตแต่การจะลงทุนอะไรก็พยายามศึกษาหาข้อมูลให้ดีๆเพิ่มความ ละเอียดรอบคอบเพิ่มมากขึ้นนะคะอย่าลงทุนอะไรที่มันใหญ่เกินตัวนะลงทุนแบบค่อยเป็นค่อยไปก็จะเกิดความมั่นคงแล้วก็ก่อเกิดเป็นกำไรทีละเล็กทีละน้อยที่พอนานไปมันก็จะสะสมเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะเป็นช่วงที่คุณจะมีเสน่ห์นะมีคนเข้ามาสนใจมีคนเข้ามารุมจีบเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะแต่เราก็ต้องดูคนให้ดีๆด้วยนะมีคนหลากหลายรูปแบบที่เข้ามาหาเรานะดูคนต้องดูนานๆบางทีเข้ามาแรกๆก็ดีพอนานๆไปเขาก็อาจจะมีผลประโยชน์อะไรบางอย่างแอบแฝงหรือเปล่านะตรงนี้ต้องระมัดระวังด้วยระวังถูกหลอกถูกโกงนะคะมีสติในการกระทำให้มากๆก็ฟังอย่างนี้ก็อย่าเครียดนะคะมันอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้เพียงแต่ว่าเราฟังดวงเพื่อเตือนสติตัวเองเพราะว่าทุกวันนี้นะคนนี่น่ากลัวกว่าผีอีกนะคะนะดังนั้นเราก็ต้องอย่าไว้ใจใครง่ายเกินไปแม้แต่คนที่ใกล้ชิดของคุณก็เถอะนะคะเป็นช่วงที่คุณจะมีความเข้มแข็งเพิ่มมากขึ้นอาจจะด้วยคุณก็ผ่าน ปัญหาชีวิตมามากมายนะคะ ทั้งเรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีก็ล้วนแล้วเป็นประสบการณ์ชีวิตนะคะเป็นบทเรียนที่คุณสามารถนำมาปรับใช้นะให้ชีวิตของคุณสามารถดำเนินไปอย่างราบรื่นมากขึ้นนะเอาความผิดพลาดในอดีตมาเป็นบทเรียนนะคะอย่าเอาความผิดพลาดมาซ้ำเติมเรานะคะให้มองเป็นสิ่งดีๆเข้าไว้นะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะก็ล้วนแล้วเป็นสิ่งดีๆเท่านั้นที่เราจะสามารถนำมาปรับใช้กับชีวิตของคุณในปัจจุบันนี้นะคะก็จะเป็นดวงชะตาที่จะมีความโชคดีหลายเรื่องเลยนะโดยเฉพาะเรื่องของความรักเรื่องของความรู้สึกดีๆของคนรอบตัวที่มีให้กับคุณนะคะความเมตตาเอ็นดูที่คุณจะได้รับนะใครทำดีกับเราก็ขอให้ทำดีตอบแทนกลับไปความกตัญญูนี่แหละที่จะทำให้คุณได้ดิบได้ดีเดินทางไปไหนมาไหนก็จะได้รับความเมตตาเอ็นดูแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะและความโชคดีมากมายก็จะเข้าข้างคุณอย่างแน่นอนและนี่ก็คือนะความโชคดีที่จะบังเกิดขึ้นกับชาวราศีมีนภายในเก้าวันนี้ก็ขอให้รับฟังอย่างมีสตินะคะอย่าไปงมงายทุกสิ่งทุกอย่างก็อย่างที่กล่าวมาว่าจะดีจะร้ายนะอยู่ที่การกระทำของตัวเราเองใครทำอย่างไรได้อย่างนั้นสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้นะคะเพื่อเป็นการ สนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมนะกดติดตามช่องกานดาพยากรณ์กันด้วย สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขกายสบายใจ เกิดความโชคดีทำสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จราบรื่นนะสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการเฮงปังตลอดปีตลอดไป ได้เจอความโชคดีมากมายเข้ามาในชีวิตนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ